กราบสวัสดีพี่น้องจ๋า FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show OFFICIAL อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ทีมงานของเฮาก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับ วัดทุ่งศรีเจริญ ตำบลแก่งโดม อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์มีคิวทำการแสดงอยู่สถานที่แห่งนี้นะครับ บ้านทุ่งศรีเจริญ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทีมงานของเฮาเข้ามาในเขตอำเภอ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อุบลราชธานีมื้อนี้ก็บ่ทันฮู้ว่าสิฮ้อน ว่าสิหนาว ว่าสิอากาศจะเป็นอย่างไร แต่ว่าท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งดีนะครับ ช่วงกลางวันก็ถ้าจะร้อนอยู่หรอก มื้อนี้มันก็เข้าหน้าฮ้อนเต็มโตแล้วนะพี่น้อง เป็นงานบุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติคือเก่านะครับ ช่วงนี้ยังเป็นอยู่ในช่วงฤดูกาลของบุญผะเหวดอยู่ สถานที่ตั้งเวทีของเราก็น่าจะอยู่แถวๆ นี้นะครับ สถานที่ค่อนข้างที่จะแคบ แล้วก็มีสิ่งกีดขวางพอสมควรนะครับพี่น้อง เนี่ย ก็ถ้าเป็นที่โล่งมันก็น่าจะกว้างพอสมควรอยู่ แต่ว่ามีต้นไม้ มีเสาไฟ สถานที่วัดค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงนะครับ ดูว่าเราจะตั้งเวทีตรงไหนได้ ข้างโบสถ์นี่บ่ ลานตรงนี้น่าจะพอได้อยู่มั้ง เดี๋ยวต้องถามพี่ๆ ทีมงาน นี่ครับ อ้ายของเฮาตั้งเวทีหม่องไหนมื้อเนี่ย โอ้ แต่เวทีก็เต็มแล้วตัวนี่ แม่งบาด
หันหน้าไปทางพี้ คนเบิ่ง
หันหน้าทางพี้ หันหน้าเข้าโบสถ์พี้นะ
บ่ หันหน้าเข้าเฉียงพี้
อ๋อ หันหน้าเฉียงๆ ไปจังซี่ ให้คนนั่งเบิ่งทางพี้บ่
แม่น
มีเสาไฟ มีต้นไม้หลายเนาะ
แม่น
ค่อนข้างที่จะแคบพอสมควรนะ ศาลาเพิ่นก็บ่ทันแล้วตัวนี้พี่น้อง กำลังมุงหลังคา กำลังขึ้นโครงหลังคาอยู่ ศาลาเพิ่น วัดทุ่งศรีเจริญนะครับ ตำบลแก่งโดม อำเภอสว่างวีระวงศ์ พี่น้องอยู่ใกล้แถวนี้ ละแวกนี้ สว่างวีระวงศ์ มันใกล้อยู่ทางอำเภอหยังแน่บุนี่ บ่ทันได้เช็คเบิ่งอยู่ อ๋อ ให้ตั้งเวทีตรงนี้เฉียงๆ ไปฝั่งนู้นนะครับ ตั้งเวทีเฉียงๆ ไปจั่งซั้น ให้คนนั่งเบิ่งอยู่ทางพุ้น ก็ค่อนข้างที่จะจำกัดพอสมควรอยู่นะครับ สำหรับสถานที่ เป็นงานบุญผะเหวด แล้ว ก็น่าจะเป็นหาทุนสร้างศาลาหลังนี้ด้วยนะครับ ขึ้นโครงมาแล้ว เป็นโครงไม้โครงหยัง ทีมงานของเราก็คงจะพักผ่อนอยู่ในสถานที่วัดแห่งนี้นะครับ รอทำการแสดงมื้อแลงนะครับพี่น้อง นี่ล่ะเทศน์ กำลังเทศน์มหาชาติอยู่ <laughs> ตอนเช้าก็สิพี่น้องไทบ้านเพิ่นก็กำลังเริ่มสิมาทำบุญกันนะครับ มาตักบาตรทำบุญ พระสงฆ์องค์เจ้าก็จะได้ฉันภัตตาหารเช้าก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าทีมงานเราจะไปพักตรงไหนได้บ้าง นอกจากในวัดนี้แล้ว ก็คงต้องหาที่ตามร่มไม้ร่มไม้เผื่อแดดออกช่วงกลางวันจะได้ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าศาลาของวัดก็มีแค่นี้ เขาเอาไว้ทำพิธีนะครับ ศาลาของวัดเอาไว้ทำพิธี ถ้าเทศน์อยู่จั่งซี้เบิดมื้อเบิดเว็นก็คือสิบ่ได้นอนกันล่ะพี่น้อง นี่คนแก่คนเฒ่าหรือว่าชาวบ้านก็นำอาหารมาตักบาตรทำบุญกัน แล้วก็มื้อแลงก็มีมหรสพสมโภช นั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นงานฟรีหรือเปล่า จะล้อมสังกะสีเก็บบัตรหรือเปล่า น่าจะเป็นงานฟรีเนาะพี่น้องมื้อนี้ คาดว่าน่าจะเป็นงานฟรีนะ เดี๋ยวถามพี่ๆ ที่อยู่เบื้องหลัง ถามชาวบ้านดูก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับป๋า มื้อนี้เฮางานฟรีป่ะเนี่ย
ฮะ
ฟรีป่ะมื้อนี้
บ่ฟรีครับ บ่ฟรี
บ่น่าสิฟรีนะ น่าจะมีเก็บบัตรเนาะ
น่าจะเก็บบัตรครับ
ถ้าเก็บบัตรก็ต้องล้อมแบบ ต้องอ้อมแบบทางนอกเลยล่ะพี่น้อง ถ้าเก็บบัตร เพราะว่าสถานที่มันมีต้นไม้เยอะ มีต้นไม้ มีเสาไฟนี่ แต่เก็บบัตรก็ต้องอ้อมพู้นล่ะ ทางเข้า ปิดทางเข้ามาพู้น ต้องอ้อมทางพู้นเลยครับ ถ้าว่าตั้งเวทีเฉียงๆ ตรงนี้ ตั้งเวทีเฉียงๆ ตรงนี้ แล้วก็ให้คนมานั่งดูฝั่งนี้นะครับ ต้องไปหาที่หลับที่นอน หาที่พัก รอเวลา เอ้า มา ตรงนี้เป็นกองอำนวยการนะครับ สำหรับสอยดาว บัตรละ 20 บาท มีเครื่องเสียง มีหยังเรียบร้อย เซียมซี การกุศล 20 บาทครับ วัดทุ่งศรีเจริญ บางบ้านเพิ่นก็เอิ้นว่าเซียมซีเนาะ บางบ้านเพิ่นก็ว่าเอิ้นจับฉลาก หรือว่าตักไข่ปลา แล้วแต่เพิ่นสิจัด แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดกันนะพี่น้อง นี่แหละ ทางอุบลเพิ่นเอิ้นว่าเซียมซี มีของรางวัลมากมายนะครับ เป็นข้าวของที่จำเป็น ข้าวของ ของใช้ ของกิน ของในครัวเรือน เดี๋ยวร้านค้าร้านขายก็มาจับจองสถานที่แล้วนะฮะ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆ กับละแวกนี้ อำเภอสว่างวีระวงศ์ อำเภอที่อยู่ใกล้เคียงเด้อพี่น้อง จังหวัดอุบลราชธานี มาเอาบุญนำกัน มาเบิ่งมหรสพหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮานำกันนะครับ วันนี้เราทำการแสดงที่นี่เสร็จ พรุ่งนี้ก็เดินทางไปที่อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พรุ่งนี้อำเภอไพรบึง ศรีสะเกษ แล้วก็พักแรมอีก 2 วันนะครับ อีก 2 วันก็คาดว่าจะกลับไปโดม หรือว่าอาจจะไปพักหน้างานที่จังหวัดนครพนมก็ยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวต้องรอคอนเฟิร์มอีกครั้งหนึ่งครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันครับพี่น้องจ๋า ทางอำเภอสว่างวีระวงศ์เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้ FC ได้ทราบแค่นี้นะครับ มื้ออื่นอยู่อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เข้าพื้นที่ศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ